จะไป
ต่อไปนี้ให้มึงเรียกกูว่าเทพทำลายล้างไอ้เหี้ย
จับผิด กูจะจับผิดไอ้พวกโกหกไว้ย
มีทางโกหกเลยมึงนั่นแหละที่โกหกดูจากเสื้อมึงก็รู้แล้วว่ามึงมันเชื่อใจไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงมันเสือผู้หญิงไอ้เหี้ย
งั้นเราไปเลยดังนั้นอ่ะกดพร้อมเลยขวาบนอ่ะ
โอ้ ขวาบนออนนี่ไงเลดี้อ่ะกูกดแล้วเฮ้ยหยุดดิใส่
ไปกด
มึงเลิกใช้ร่างนั้นมึงต้องกลับมาใช้ร่างหมูดิวะเหมือนกูใช้ร่างแมว
เย้
ไอ้เหี้ย
ดูดิไอ้พวกโกหก มึงโดน sheriff กูแน่ถ้ามึงโกหก
นี่ประเด็น
ในเกมจริงๆก็เป็นงี้เลยพูดถึง
เอ้ย
เย้
หก king หก queen หก
มายักหน้าได้ปะเนี่ย
ace
ปุ๊บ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 
สองโจ๊กเกอร์ใช่ปะ
เริ่มจากเอกา
อืมเออ อืมกด A D คือ switch card กด E คือวางกด X คือจับผิดคนโกหกส่วนกด space bar คือเลือก กูเริ่มก่อนสินะ อืม
Two aces.
ทู เอส คือเราต้องวางไพ่ใบไหนนะ
เราต้องวาง ace เพื่อน
ใช่เพื่อนเราต้องวางเอก
One ace.
มึงเชื่อปะมึงเชื่อปะล่ะว่าอาจจะโกหกมึงก็ได้แซมแต่ว่าไอ้เต้ไม่โกหกรอบแรกหรอกเพราะว่ามันเพิ่งเล่นไง
เฮ้ย
ไหล
เฮ้ย
ด้วย
<laughs> สำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์ยิงแม่งเลยยิงกดอะไรวะโอ้ยกระสุนไม่ออก
ยิงเลย เฮ้ย เอ้ยโอ้โหรอดว่ะ อืม
เฮ้ยเมื่อกี้กูกดผิดอ่ะกูจะทิ้ง
เฮ้ย ควีน
กูจะทิ้งการ์ดอ่ะแต่กูกดไปโดนเอ็ก มันก็เลยเกิดได้อะถ้ามันเกิดถ้าเกิดเมื่อกี้พลาดมาก็กูโดนอ่ะ
อ๋อ
ทิ้งไพ่กดอะไรวะ
อ๋ออ๋อ
มามามา
กด E กด E ทิ้ง
อ๋อ
มามามา
ไพ่
โอ้เชี่ย
มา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 
อ้าวจอยเข้ามาเลย
มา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 
เฮ้ยอ่านมาแล้วอ่ะเพื่อน
กดส
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
กด spacebar เลือกการ์ดนะและ A D คือเลือกการ์ดเหมือนกันแต่กด spacebar จะเป็นเลือกการ์ดนี้แล้วมึงกด A D มันจะไปเลือกการ์ดอื่นได้ลงพร้อมกันกี่ใบก็ได้
อ่า
Queen.
อ๋อ
กูมาแล้ว
เฮ้ยใช่ป่ะอ๋อ
แป๊บนึงอ่านเพื่อน
วันทีหนอ
วันควีนวะ
นอนจ้องหน้ามัน
กู บอกมึง แล้ว
<laughs> รู้แล้วเพื่อนแล้วนึง
Two
แล้วแต่
อืม
queens.
เฮ้ย
ใจเย็น
ชื่อควีนมึงก
เดี๋ยูวเดี๋ยว
ลงจริงนะ
แม่ง
เข้าไป
เต้มึงเชื่อกูปะล่ะ
One queen.
กูไม่เชื่อแซม ทุบโต๊ะเลยมึงเห็นแมลงวันไหม
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมึงก็เจอกูหน่อยก็ได้นะ
ไอ้ควายเอ้ย
<laughs>
ย
ไอ้เต้ยิง
ตายแล้วมึง
า ไม่ออกหรอกเว้ยกูใส่ลุง
โอ้ย
ไอ้
ลุงลุงปูอุดไว้อยู่
หลวงปู่อุดอุดปากกระบอกอะนะ
<laughs> อุดปากกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ควีนก็ เฮ้ย ควีน เฮ้ย ควีนห้าใบเลยเหรอเดี๋ยวเท
มันโกหกมันโกหกเว้ยควีนมีแค่หกอันในสัตว์มันไม่มีทางที่จะอยู่กับไอ้เต้ห้าใบหรอกเว้ย
มั่วไอ้สัตว์ กูไม่เชื่อมึงเต้ ห้าใบเฮียอะไร
มึงจ้องหน้ากูดิกูเชื่อกูเชื่อกู
กูไม่เชื่อ
เฮ้ย
One queen.
เฮ้ย
กู
Liar.
หมดแล้ว
ไม่เชื่อ
เนี่ยเหตุผลที่มึงแพ้เพราะมึงไม่เชื่อใจกูไงเพื่อน ยิงแม่งเลยออก โอ้ไม่ออกไม่ออก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
นึกว่าจะไปตั้งแต่นัดแรกซะแล้ว
กูเหรออืม <laughs> ไอ้พวกที่ไม่เชื่อใจกูอะ
เฮ้ย
Two aces.
เยสเฮ้ย ใช่เหรอวะ
เออ
ใช่เหรอ
เอ็ดมีสองใบเหรอ
ถูกต้อง
Three aces.
เฮ้ยไอ้แซมสามใบเลยเหรอ
มั่ว
เฮ้ยไม่เชื่อกูเหรอ
ไอ้สัส เพราะเพราะเอ็ดมันอยู่กับกูสองใบเลยไง <laughs> กูอยากทุบตั้งแต่ไอ้นอนละ
เฮ้ย ตาย เอ้ย
ไอ้เหี้ยรอดว่ะ แม่ง
กูไม่โกหกแล้วเว้ย
เอ็ดสามใบเหรอ
ควีนวะ
ควีนนะครั้งนี้ควีน
โตของควีน
โอ้โหยี่ ยี่ยี่ยี่แม่ง
ควีนกี่ใบนะมันบอก
หกใบ
อยู่กูละห้าใบอะ
กี่โมละ
Three queen.
มึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เชื่อว่านอนนอนไม่เชื่อหรอกนอน
เต้ในมือมีควีนกี่ใบเต้
ชีวิตมัน
มึงเชื่อมันได้อะ
กูไม่มี
ไอเต้เร็วๆเต้
กูไม่มีเลยสักใบ
มึงมีใบเดียวใช่ไหม
ไม่มี
มึงมีใบเดียวใช่ไหมไอเต้เร็ว
กูไม่มีมองกูดิกูไม่มีจริงๆไม่มีไม่มีไม่มี
เราจะเงียบไว้
ๆไอสัตว์
ความเงียบชนะทุกอย่างไอ้พวกโง่ทั้งหลาย
One queen.
มึงเชื่อมันเหรอเต้กูถามมึงหน่อยมึงเชื่อมันเหรอ
กูกูเชื่อ
One queen.
เชื่อกูละ
กูเชื่อมึงเว้ย
One queen.
เอ๊ะ
แต่กูไม่เชื่อมึง
ทุบดิ
ไอ้เหี้ย
Liar.
คนไม่เชื่อมักจะตายเสมอเว้ย <laughs> คนที่พูดว่าไม่เชื่อมักจะตายเสมอ ไอ้ควายเอ้ย
เอ้ยอ่ะ
กระสุนไม่ออกอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> Queen อะ
ควีนอีกแล้ว
queen หนึ่งเหรอจะมีเพียงแค่หนึ่งคนที่มี queen
ไม่ใช่
โห
ไม่ไม่
Two queens.
เฮ้ยทูเลยเหรอ
Two Queens ใช่แล้ว
One queen. Liar.
เฮ้ยมึงจะไม่เชื่อกูอีกแล้วเหรอ
ตาย
อืม
ตายซะมึงอะ
ไม่ออกหรอก
ไม่เชื่อก็ตา
ตายท่านบิวไอ้
ย
ยิงกูให้ครบ
จบตอนนี้เราไปเกมผีกันอ่านน่าจะรอแล้วล่ะ
ใช่อันน่าจะรอนานละ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูกำลังตีไททันอยู่เพื่อน
อ่ะ
โอเคโอเค
<laughs> กูรีบจบเลยนะกูรีบแบบ
คือไททันละ
เหี้ยเขาเขาต้องการควีนใช่ไหมเอาไปใน
ใครควีน
ใช่แล้ว
ควีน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 
Two queen.
ควีนเฮ้ย ทูควีนเหรอนอนนอนเชื่อป่ะ
เฮ้ย กู
กูมีควีนสามใบเลยนะเว้ย
ถ้าสอง
มึงเชื่อมันได้อ่ะ
มึงสามเหรอ
มึงเชื่อมันได้ล่ะกูถามมึงหน่อย
เออ
มึงโกหกเหรอเหี้ย
Liar.
ว้า อย่างละหนึ่งคนดี
ฝากตัวแล้วใจได้
ไม่ได้ทางออก
เป่า
ไอ้เหี้ย
เลย
เฮ้ย
ครบหกนัดก็ไม่ออกเลย
เมื่อกี้กูมีควีนแค่ใบเดียวเอง
อืมเห็นไหมกูบอกแล้วมึงเชื่อมันเหรอ
ไอ้เหี้ย อืม อืม
Two queen.
อืม Two Queens
เฮ้ยทูควีนอะ แซมมึงเชื่อเหรอแซม
<laughs> มึงอ่ะมึงเชื่อเหรอไอ้เหี้ยมึงไม่ทุบอ่ะ มึงไม่ทุบอ่ะ
<laughs>
กูเพราะกูเชื่อไง
ไอ้เหี้ยกูก็เชื่อไง
กูเชื่อ
อืมไม่อยาก เอ่อ
Two queen.
เฮ้ย
กูว่าพวกนี้มันลงจริงว่ะเพราะว่าเหลือใบเดียว
ก็หมดแล้วแหละ
One queen.
เฮ้ย
มึงทุบเลยนอนเอ้ยทุบเลยเต้มึงเชื่อมันเหรอแต่กูกูไม่เชื่อเว้ย
One queen.
กูเชื่อ
แต่กูไม่เชื่อ
เฮ้ยมึงเชื่อเหรอแซม
ไอ้ควาย
<laughs> มึงตายแน่
ย
มึงตาย
จะครบเจ็ดจะครบหกนัดแล้วอุ้ย
าโอเค
เฮ้ยเหี้ยนัดเดียวคุยเหอะ
หลวงปู่ช่วยกูขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ครั้งต่อไปกูต้องไม่กดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าละ ต้องใช้โชคชะตาละ
ฝากตัวรับใช้หน่อย พี่เกียว
Queen.
วันควีนวะ
ไม่เปิดวันปีเลยนะเว้ย
One queen.
วันควีน
เฮ้ย แล้วกูแบบ
Three queen.
เฮ้ยไอ้แซม
อย่าไอสัตว์มึงไม่ต้องบิ้ว
ไอ้สัตว์ queen
มึงไม่ต้องบิ้วมึงไม่ต้องบิ้ว
queen ไอ้แซม queen มันอยู่กับโอ้ยเชี่ยเอ้
กูอยากเสี่ยง
ย queen มันอยู่กับกูอีกใบนึงเนี่ยใบเนี้ยไอ้เชี่ยแล้วมึงมี
One queen.
queen ไอ้เต้มันลงมั่วไอ้แซม
One queen.
ไง ล่ะ
อ่ากูลองเชื่อใจมึง
ไอ้เชี่ยมันไม่มี queen
อ่ากูเชื่อ
เออ
ไอ้ควายไอ้ควาย
ไอ้บอกว่าในมือกูไม่มี queen เลยไม่แซม
ตายชัวร์ละลูกนี้
ปัง
ไอ้เอ้ยออกเกมแม่งเลยเกมกระจอก
ที่กูลงสับไปไม่มีเลยสักใบไอ้เหี้ย